ถ้าคุณนั้นรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตาม ก็มักจะเกิดผลลัพธ์ในทางลบ เช่น ถ้าคุณเคยบ่นว่าฉันไม่มีเงินเลย มันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ หรือถ้าคุณเคยพูดเล่นว่าช่วงนี้ซวยจังเลย และทุกอย่างก็จะแย่ลงทันตา แปลว่าจักรวาลนั้นกำลังฟังคุณอยู่ทุกคำ และข่าวดีก็คือ ถ้าคุณนั้นเปลี่ยนคำที่คุณพูด คุณก็จะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้ทันที เพราะคำพูดนั้นไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือพลังงานคำสั่งจากจิตที่สั่นตรงเข้าหาจักรวาล ในจักรวาลของพลังงานทุกสิ่งคือคลื่นความถี่ อับราฮัม ฮิกส์อธิบายไว้ชัดเจนว่าคำที่คุณพูดคือการส่งคลื่นความถี่ออกไปยังสนามพลังงาน และจักรวาลนั้นไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการของคุณ แต่มันตอบสนองต่อความถี่ที่คุณพูดบ่อยๆด้วยความรู้สึกจริงๆ ยิ่งคุณพูดในอารมณ์ที่หนักแน่น อิน ฟิน จักรวาลยิ่งรับคำสั่งนั้น เหมือนกับการที่เรากรอกแบบฟอร์มส่งตรงไปยังศูนย์กลางพลังงาน และนี่ก็คือแนวคิดพลังจิตสั่งจักรวาล พูดให้เป็นจริง อับราฮัม ฮิกส์ ข้อ 1 คำพูดของคุณคือคำสั่งของพลังงาน สิ่งใดก็ตามครับที่คุณพูดซ้ำๆไม่ใช่แค่ลมผ่านปาก แต่มันคือคำสั่งสะสม และเมื่อพลังงานพอกพูนถึงจุดหนึ่ง จักรวาลก็จะจัดการส่งของตามสั่งให้กับคุณ คิดง่ายๆครับ คุณสั่งสินค้าและบริการจาก Grab ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม Grab ก็จะเอาสิ่งนั้นมาส่งตามที่คุณออเดอร์ครับ ทุกคำคือคลื่นที่คุณยิงออกไปแบบไม่รู้ตัว พูดบ่อยๆ ก็คือคลื่นที่ดึงดูดแรง และยิ่งมีอารมณ์ซ้ำๆย้ำๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้คุณดึงดูดเร็วขึ้นนะครับ จักรวาลจะไม่ฟังคำแก้ตัว มันฟังพลังที่ซ่อนอยู่ในคำพูดเท่านั้น เพราะฉะนั้นคำพูดเป็นพลังไม่ใช่แค่ข้อมูล สิ่งที่คุณพูดก็คือสิ่งที่คุณจะได้ เหมือนคุณกรอกคำสั่งออนไลน์ พิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนครับ ข้อ 2 พูดให้อยู่ในคลื่นของความรู้สึกว่าใช่แล้ว มีแล้ว เป็นแล้ว คำพูดคุณจะไม่ทรงพลังเลยครับ ถ้าคุณพูดไปแต่ว่าในใจก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าคุณพูดด้วยความรู้สึกว่ามันใช่แล้ว มันเกิดแล้ว มันมีแล้ว มันเป็นแล้ว จักรวาลจะเชื่อคุณก่อนที่ผลลัพธ์จะเข้ามาซะอีก ความรู้สึกคือคลื่นหลักที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง การที่คุณพูดเป็นเรื่องดีนะครับ แต่พูดแบบอินจะดีมากกว่าการพูดแล้วก็ท่อง คลื่นพลังงานเนี่ยจะเกิดจากอารมณ์ไม่ใช่เนื้อหาจากคำพูด เพราะฉะนั้นคำพูดแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าอารมณ์เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นครับ คำพูดจะต้องสั่นสะเทือนหัวใจตัวเองซะก่อน เหมือนกับการบอกรักคนที่คุณเนี่ยรักจริงๆ คุณก็พูดด้วยความรักใช่ไหมครับ แบบนั้นเลยครับ ข้อ 3 ความสม่ำเสมอคือหัวใจของคลื่นคำสั่ง จำไว้ว่าคุณไม่ต้องพูดเยอะก็ได้ แต่ต้องพูดซ้ำ พูดทุกวันด้วยความมั่นใจ คำเดิมก็จะกลายเป็นพลังของสนามพลังงานที่ทรงพลังที่สุด ที่จักรวาลนั้นไม่อาจจะเพิกเฉยต่อคุณได้ คำพูดคือเมล็ดพันธุ์ อารมณ์คือการรดน้ำมันครับ ถ้าคุณพูดดีอย่างน้อย 21-30 วัน มันจะเริ่มที่จะเปลี่ยนคลื่นในจิตใต้สำนึกคุณ พูดสั้นก็ได้ครับ แต่ว่าพูดอย่างสม่ำเสมอ คลื่นสะสมสม่ำเสมอชนะคลื่นที่แรงเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ข้อ 4 พูดว่าเป็นแล้ว แทนอยากจะให้มันเป็นจัง คำว่าอยากเป็นคลื่นของความไม่มีความขาดแคลน แต่คำว่าฉันมีแล้ว ฉันเป็นแล้ว คือคลื่นของความอุดมสมบูรณ์ครับ จงพูดให้เหมือนกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว มันจะเป็นการสร้างคลื่นที่จักรวาลจูนได้พอดี คำว่าจะมันแปลว่ายังไม่มี แปลว่าผลักออก คำว่ามี แปลว่าดึงดูดอนุญาต พลังจิตจะเชื่อสิ่งที่คุณบอกกับตัวเอง อย่าขออะไรก็ตามครับแบบคนขาด แต่ให้พูดแบบคนที่พร้อมแล้วก็อินฟินกับคำที่คุณพูดด้วย ข้อ 5 จงฟังคำพูดตัวเองระหว่างวันแล้วเลือกใหม่ คุณอาจจะไม่รู้ตัวเองนะครับว่ากำลังพูดแบบที่ดึงดูดสิ่งที่ไม่ต้องการ เช่น ช่วงนี้ไม่มีเงินเลยอ่ะ ช่วงนี้มันเหนื่อยจริงๆเลย แค่พูดแบบนี้ครับ คลื่นพลังงานก็ตกทันที การตื่นรู้ก็คือการที่คุณนั้นมีสติครับ แล้วก็ได้ยินตัวเอง แล้วรีบย้ายโฟกัสทันที การฟังตัวเองพูด คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต ทุกคำคือการสั่ง อย่าพูดแบบเล่นๆนะครับ จักรวาลไม่เข้าใจหรอกครับว่าอันนี้มันเล่นหรือว่ามันจริง จงเปลี่ยนจากเหนื่อยเป็นท้าทายจังเลยงานเนี้ย แต่ว่าก็ไหว พูดให้คลื่นสูงเข้าไว้ครับ แม้ในวันที่อาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ก็ตาม ข้อ 6 หยุดพูดสิ่งที่คุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ แม้แค่ล้อเล่นก็ตาม อย่างที่บอกนะครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันไม่สนใจว่าคุณพูดเล่นพูดจริง มันสนใจแค่ว่าคุณพูดมันบ่อยๆหรือว่าอาจจะมีอารมณ์ในการพูดครับ หลายคนนะครับก็บอกว่าฉันแค่บ่นเล่นๆเองโอป้า แต่เชื่อเถอะครับว่าพูดเล่นๆเนี่ยก็ได้ผลจริงนะครับ บางคนบอกว่าเดือนนี้ช็อตจะชัวร์เลย เดือนนี้เงินก็คงติดอีกแน่เลย งานเนี้ยฉันไม่น่ารอดเลย แต่จักรวาลครับมันไม่รู้จริงๆนะ ว่าอันไหนพูดเล่นพูดจริง ทุกคำพูดที่มีอารมณ์จะถูกตีความว่าเป็นคำสั่งจริง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตนะครับ จะต้องเริ่มจากใช้คำพูดที่ดีกับตัวเอง ไม่ใช่คำพูดที่ทำลายพลังตัวเอง จักรวาลเนี่ยไม่รู้คำว่าล้อเล่นนะ เพราะฉะนั้นการจะพูดทุกคำเนี่ยต้องตั้งใจพูดครับ ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณอยากได้ การบ่นคือคลื่นขาดครับ แต่ชื่นชมขอบคุณคือคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้พูดแบบที่คุณอยากจะมีจริงๆ เมื่อคุณสั่งอาหารครับ แล้วก็พูดเล่นว่าไม่ต้องส่งจริงก็ได้นะ Delivery ก็อาจจะไม่เข้าใจครับ และเขาก็จะคิดว่าคุณคงไม่เอาออเดอร์นี้แล้ว เขาก็จะไม่มาส่งอาหารให้คุณนั่นเอง ข้อ 7 คำพูดจะต้องสะท้อนภาพในใจครับ ไม่ใช่ไปขัดแย้งกับมัน ถ้าคุณพูดว่าฉันมีเงิน แต่ในใจนั้นก็กังวลครับ ลังเลสงสัยว่าจะหาเงินทันไหม พลังจะสะท้อนตามใจไม่ใช่ปากคุณ คำพูดของคุณนะครับ จะต้องมาจากจุดที่คุณรู้สึกว่าใช่แล้วไม่ใช่ว่าพยายามหลอกตัวเอง จิตรับคลื่นจากความรู้สึกนะครับ ไม่ใช่แค่ถ้อยคำเท่านั้น คำพูดที่ไม่มีพลัง มันเท่ากับใจเนี่ยปฏิเสธครับ คุณจะต้องปรับอารมณ์ก่อน แล้วคำพูดเนี่ยจะมีพลังที่มหาศาลครับ เพราะฉะนั้นเวลาพูดต้องพูดด้วยความตั้งใจพูด แล้วก็มีพลัง คำพูดเนี่ยที่มาจากใจแล้วก็มีพลังเนี่ยจะสามารถดึงดูดทุกสิ่งได้เร็วขึ้น ข้อ 8 พลังคำพูดสูงสุดก็คือพูดกับตัวเองหน้ากระจกครับ การฝึกพูดกับตัวเองโดยตรงคือการส่งคลื่นเข้าเซลล์ที่ลึกที่สุด โดยเฉพาะเมื่อคุณนั้นสบตาตัวเองขณะที่พูด มันจะเปลี่ยนเคมีของจิตใจคุณทันที เพราะนี่ก็คือการยืนยันพลังต่อหน้าตัวตนโดยไม่มีทางหนีไปได้ หน้ากระจกนะครับ มันก็คือสนามพลังตรงสู่จิตของคุณ การที่คุณฝึกใช้ affirmation สั้นๆ เช่น ฉันคู่ควรกับสิ่งดีเสมอ พูดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจิตใจคุณจะเริ่มเชื่อเอง ยิ่งพูดบ่อยๆครับ จิตใจคุณยิ่งเปลี่ยนได้เร็วเท่านั้น ข้อ 9 คำพูดจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ แม้ในวันนี้คุณอาจจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนก็ตาม พูดว่าฉันกำลังเปลี่ยน ทุกวันฉันเริ่มดึงดูดสิ่งดีเข้ามามากขึ้น วันนี้ฉันสงบมากกว่าเมื่อวาน แล้วคำพูดเหล่านี้ครับ จะเปิดช่องทางพลังงานใหม่ๆ ให้คุณรู้สึกว่าโลกนี้ก็ยังมีทาง แม้สถานการณ์เดิมก็ตาม จิตของคุณจะเริ่มสร้างความเป็นไปได้จากโลกภายใน คำพูดของคุณคือเครื่องมือขยายความเป็นไปได้ คุณไม่ต้องโกหกตัวเองก็ได้ครับ แค่ปรับมุมมองใหม่เท่านั้นเอง การยืนยันความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจ จงพูดในแบบที่ให้ตัวเองเติบโตไม่ใช่บั่นทอนกำลังใจ ข้อ 10 คำพูดสะสมมันคือบรรยากาศของจิตใจคุณ สิ่งที่คุณพูดทุกวันคือเสียงพื้นหลังในจิตครับ ถ้ามันเป็นเสียงของความกังวล คำสาป ความขาดแคลน ความลังเล จิตใจก็จะเริ่มจมอยู่กับสิ่งนั้น แต่ถ้าเป็นเสียงของพลังที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ความหวัง ความรัก จิตใจก็จะเริ่มเบาขึ้น โดยไม่ต้องพยายาม เสียงคำพูดครับคือกลิ่นอากาศในจิต คำพูดนั้นเป็นพลังสะสม ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเท่านั้น การที่คุณฝึกพูดบวกจนกลายเป็นกลิ่นใหม่ในใจ อันนี้เป็นเรื่องดีครับ คือคุณทำมันเป็นอัตโนมัติแล้วก็เป็นนิสัย ทุกคำพูดเนี่ยคือการวางผลลัพธ์ในชีวิต ข้อ 11 คำพูดนั้นเปลี่ยนความเชื่อได้ ถ้าคุณนั้นใช้มันอย่างสม่ำเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อก่อนจึงจะพูดครับ แต่จงฝึกพูดไปเรื่อยๆ อย่างอ่อนโยนกับตัวเองที่สุด ใจดีกับตัวเองบ้างนะครับ ในเรื่องของการใช้คำพูด เมื่อคุณอ่อนโยนกับตัวเอง ค่อยๆพูดซ้ำๆ ย้ำๆ ด้วยความรู้สึกที่ดี จิตใจข้างในคุณครับจะค่อยๆเปลี่ยนเอง เหมือนสายน้ำที่กัดเซาะหินนั่นแหละครับ ถ้าพูดซ้ำคำพูดเนี่ยจะมีพลังครับ มันจะเริ่มเปลี่ยนความเชื่อคุณทีละเล็กทีละน้อย ให้เป็นความเชื่อที่ดีได้ ความเชื่อใหม่ครับ เริ่มจากการที่เราเนี่ยพูดในคลื่นพลังงานใหม่ มุมมองใหม่ พูดอย่างต่อเนื่องจิตก็จะตามไปเองครับ มันจะค่อยๆคล้อยตามนะ พลังจะเปลี่ยนไม่ได้ในวันเดียวหรอกครับ คุณจะต้องอาศัยการฝึกฝน หลายคนอยากจะเปลี่ยนชีวิตจากคำพูดภายในวันเดียวมันเป็นไปไม่ได้ครับ ข้อ 12 คำพูดสุดท้ายก่อนที่คุณจะเข้านอนเนี่ยคือพลังคำสั่งของจิตที่ลึกที่สุด คุณจะต้องระวังคำพูดสุดท้ายนะครับ หรือแม้แต่การคิดและการรู้สึก เพราะว่าก่อนนอนเนี่ยสมองเข้าสู่คลื่นในเรื่องของอัลฟาครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยก็จะเปิดขึ้นแล้วก็พร้อมรับโปรแกรม โดยที่มันไม่ตัดสินว่าไอเนี่ยดีหรือไม่ดีต้องระวังครับ เช่นคุณอาจจะพูดก่อนนอนว่าทุกอย่างในชีวิตฉันกำลังดีขึ้น ฉันคู่ควรกับความสุข และสิ่งนี้ครับมันจะฝังลงจิตแบบไม่มีตัวกรอง และจิตใจคุณจะเริ่มหาทางทำให้มันเป็นจริง เพราะฉะนั้นช่วงเวลาก่อนนอน เป็นช่องทางสื่อสารตรงกับจิตใต้สำนึกที่ดีที่สุดครับ พูดเบาๆก็เท่ากับพลังตะโกนครับ เพราะว่าจิตใจมันเชื่อมความรู้สึกไม่ใช่แค่คำพูด คำพูดเนี่ยเป็นคำที่เราพูดออกจากปาก แต่สิ่งที่มันจับก็คืออารมณ์จากการพูดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดก่อนนอนเป็นโปรแกรมจิตชีวิตตอนตื่นขึ้นมา คุณอาจจะบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยทุกอย่างจะราบรื่น พรุ่งนี้เงินจะเข้าบัญชีฉัน ลองพูดแบบนี้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นครับคุณไม่ต้องควบคุมจักรวาลทุกอย่าง แค่เริ่มพูดกับจักรวาลให้ถูกคลื่นก็พอ เพราะทุกคำพูดของคุณคือพลังแม่เหล็ก ถ้าคุณนั้นเปลี่ยนสิ่งที่คุณพูด คุณก็จะเปลี่ยนสิ่งที่คุณได้รับเช่นเดียวกัน อย่ากลัวว่าจะได้จริงหรือเปล่า กลัวแค่สิ่งเดียวครับ ถ้าคุณนั้นยังพูดแบบเดิม และชีวิตจะไม่มีวันเปลี่ยน อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน และขอแจ้งข่าวสารอัปเดต ตอนนี้มีอีบุ๊กมาใหม่ 2 เล่มครับ เล่มแรกก็คือจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูด มีทั้งหมด 50 ข้อ และในแต่ละข้อนั้นก็จะมีข้อย่อยอีกประมาณ 10 ข้อครับ และทำให้คุณนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณ การใช้อย่างถูกต้อง และต่อมาครับก็จะเป็นของ Neville Goddard เพียงคนเดียวเท่านั้น คืออันนี้จะเป็นจิตวิญญาณเฉพาะ Neville Goddard นะครับ ใครที่ชื่นชอบ Neville Goddard ก็จะเป็นเล่มนี้ครับ ทั้งกฎของการสมมุติจินตนาการ หรือว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลย ที่เกี่ยวกับ Neville Goddard อันนี้เพียง 199 เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับรวมกันอยู่ที่ 398 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆนั้นรับ 2 อีบุ๊กครับ ก็เพียงแค่ 279 บาทเท่านั้น กรณีที่จะรับโปรนี้ก็ต่อเมื่อ CF 2 e-book นะครับ สามารถทักมาที่ Line ID @oppaesan หรือว่าสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้นะครับ ให้พี่ๆนะครับแจ้งอีเมลให้ถูกต้อง แล้วก็รอรับ e-book ได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ